พี่บิ๊กซีบอกว่าดอกยังไม่โผล่เนี่ยกระแทกน้ำได้เลยไหมคะ ทำสารสิบเอ็ดกันยานะครับคืออย่างนี้นะครับการกระแทกน้ำเนี่ยผมให้ดูอย่างนี้นะครับ คือ <coughs> เราดูที่ใบนะครับเนาะถ้าใบเราดำแก่ดำเข้มแล้วเนี่ย ก็ให้ทำการงดน้ำเลยนะครับให้ทำการงดน้ำจนฝ่าเริ่มเห็นฟอร์มตาดอกนะครับให้ดูสามลักษณะนะครับว่าจะเราจะลดน้ำได้หรือยังนะครับคือหนึ่งนะครับให้ดูใบเนาะ ใบเนี่ยช่วงสิบเอ็ดโมงไปถึงบ่ายสองโมงเนี่ยยอดยอดสุดนะยอดยอดปลายยอดเนี่ยมันยังตั้งอยู่นะครับแต่ให้สังเกตใบคู่ที่สองคู่ที่สามเนี่ยเริ่มสลดลงมาเหี่ยวลงมาเนี่ยเป็นสัญญาณที่จะเข้าน้ำได้นะครับอันนี้หนึ่งนะสองใต้ภายในทรงพุ่มนะครับเริ่มมีใบเหลืองบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่จะให้น้ำได้แล้วสามนะครับ อดอกนะครับเริ่มมีกิ่งฟอร์มตาดอกมาบ้างเห็นเป็นไข่มุกขาวๆเนี่ยกลมๆเนี่ยก็เป็นสัญญาณที่จะให้น้ำได้นะครับ คือไม่ใช่สัญญาณแล้วก็ต้องให้น้ำเลยนะครับ คือผมจะบอกว่าเป็นน้ำสามวันห้าวันเนี่ยบางทีมันตอบไม่ได้นะครับดินเหนียวดินลูกรังดินทรายการทิ้งน้ำไม่เหมือนกันนะครับก็ให้ดูสามลักษณะที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ แล้วก็ทำการเปิดตาดอกนะครับ ก่อนที่ทำการเปิดตาดอกได้นะครับเพื่อนต้องเห็นฟอร์มตาดอกแล้วนะครับมีมีตาดอกมาแล้วนะครับแต่ยังไม่มากแต่เริ่มมีแล้วจากปลายกิ่งเข้ามาเนาะสังเกตดูนะครับเริ่มมีฟอร์มตาดอกปุ๊บ เราก็รดน้ำเลยนะครับก่อนจะเปิดตาดอกสำคัญนะครับต้องรดน้ำก่อนนะครับต้องรดน้ำให้ให้ดินมีความเปียกชุ่มก่อนนะครับ แล้วก็รดน้ำได้เลยนะครับ รดน้ำวันนี้พรุ่งนี้เราเปิดตาดอกนะครับ สาร <laughs> ผมพูดเปิดเปิดตาดอกเดี๋ยวเพื่อนๆจะว่าผมได้เนาะมันไม่มีสารอะไรเปิดตาดอกได้ครับมีแต่สารช่วยกระตุ้นฟอร์มตาดอกให้มากเยอะขึ้นให้มากยิ่งขึ้นนะครับ สารกระตุ้นฟอร์มตาดอกนะครับที่ผมใช้อยู่นะครับแล้วก็บอกเพื่อนๆไปบ้างแล้วนะครับ คือใช้ ตัวโทนิกนะครับหนึ่งร้อยซีซีเนาะ ออกซินสี่สิบซีซี แคลเซียมโบรอนใส่ตามโดสเลยครับ ใครติดตามผมอยู่ก็ใช้จุลธาตุอาหารพืช สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกครับผมใช้แค่นี้เนาะเปิดตาดอกพ่น ใต้ท้องกิ่งบริเวณในทรงพุ่มนะครับ ทำการพ่นนะครับ หลังจากที่เราลดน้ำแล้วนะครับถึงพ่นกระตุ้นตาดอกได้นะครับอย่าเห็นเพื่อนข้างๆสวนพ่นเปิดตาดอกเราพ่นบ้างนะครับซึ่งเราไม่ได้ลดน้ำเนี่ย แทนที่จะเป็นผลดีกลับเป็นผลเสียนะครับ ยังไงทำตามที่ผมบอกนะครับเห็นฟอร์มตาดอกมาลดน้ำเลยแล้วพ่นกระตุ้นตาดอกนะครับเพื่อนๆทำแบบนี้นะครับถ้าครั้งแรกไม่พอนะครับเว้นห้าวันถึงเจ็ดวันทำการพ่นกระตุ้นใหม่อีกครั้งนะครับเท่านี้เพียงเท่านี้ก็ดอกก็จะพอแล้วครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้ำเป็นตัวขับเคลื่อนดอกนะครับเพื่อนๆยังไงอย่าให้ปล่อยให้ดินแห้งนะครับหลังจากเราอั้นมาเริ่มมีฟอร์มตาดอกพ่นกระตุ้นตาดอกแล้วน้ำอย่าปล่อยอย่าปล่อยต้องรดน้ำนะครับอย่าปล่อยให้ดินแห้งเพราะน้ำเป็นตัวขับเคลื่อนให้ดอกออกเยอะขึ้นนะครับ ครับอันนี้เป็นคำเป็นคำตอบของคุณบิ๊กซีนะครับ